ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ยายจะมาชวนเมาส์มินิซีรีส์โรแมนติกฟินจิกหมอนของค่าย YOUKU ที่เขาทำออกมาดีดีทำถึง touch ใจยายมากๆ และอันดับหนึ่งในใจยายตอนนี้ก็คือ ลิขิตชั่วนิรันดร์หรือ Part Forever ค่ะนำแสดงโดยไฉ่เจิ้งเจี๋ยในบทบาทพระเอกหล่อร้ายสุดกร้าวใจ กับเจียงหยวนย่าหรงในบทนางเอกที่สวยหวานน่ารัก ดูบอบบางน่าทะนุถนอม เคมีของทั้งคู่ดีงามเอาเรื่องมากๆเลยทุกคน ลิขิตชั่วนิรันดร์บอกเล่าเรื่องราวของซูว่านเอ๋อบุตรสาวของท่านอ๋องผู้ครองเมืองชังหลง ที่จู่ๆก็คลุ้มคลั่งฆ่าตัวตายอย่างมีเงื่อนงำ โดยนางปักใจเชื่อว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุร้ายนี้ก็คือหลิงเซียว ผู้ที่ก้าวขึ้นเป็นอ๋องแทนพ่อของนาง และบีบบังคับให้นางแต่งงานด้วย เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง หลิงเซียวนั้นมีปมแค้นกับตระกูลของนางเอกค่ะ จึงมักจะมาหาเรื่องทำตัวร้ายๆกับนางเอกตลอด ส่วนนางเอกนั้นถึงจะไม่ชอบหน้าพระเอก แต่ก็ต้องหาทางใกล้ชิด เพื่อหาหลักฐานการตายของพ่อ ทั้งสองจึงปะทะกันอยู่เรื่อย แต่ยังไงนะคะ ประหนึ่งขั้วบวกเจอขั้วลบ ทุกทีที่อยู่ใกล้กันเหมือนมีประจุไฟฟ้าพลุ่งพล่านรอบตัวทั้งคู่ ยิ่งพระเอกนั้นดูจะเก็บอาการไม่ค่อยอยู่ ยิ่งโดนยาปลุกกำหนัดเข้าไป โอ้ย ไม่รู้จะสงสารหรืออิจฉานางเอกดี จูบของพระเอกนั้นประหนึ่งอยากจะกินนางเอกทั้งตัวเลยทีเดียวเชียว ดุเดือดมากพ่อเอ้ย ยังดีที่พระเอกของเราเป็นสุภาพบุรุษจ้า เลยหยุดทุกอย่างได้ทัน จนกระทั่งต่อมา พระเอกก็ได้รู้ความจริงว่า นางเอกคือสาวน้อยที่เคยช่วยชีวิตเขาไว้ในวัยเด็ก ขณะเดียวกันนางเอกก็ได้รู้ว่าการตายของพ่อตนนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระเอก ทั้งสองจึงเริ่มเปิดใจให้กัน ก้าวข้ามความแค้นในอดีตไปซะ บอกเลยว่าช่วงเนี้ยคือหวานมาก kiss scene เอ่ย love scene เอ่ย จัดเต็มแบบฉ่ำมากค่ะ แล้วแต่ละฉากคือละมุนฝุดๆ รู้เลยว่าพระเอกน่ะรักและก็ถนอมนางเอกมากๆ แถม romantic และคลั่งรักของแท้ ครั้งแรกของทั้งคู่ก็บนเรือน้อยกลางทะเลดอกบัวไปเลยสิคะ หวานเอ่ยหวานใจ ใครอยากสิงร่างนางเอกสารภาพมาค่ะ ดูไปจิกหมอนไปไม่ทันไร เตรียมตับไตกันสักหน่อย ก่อนจะเข้าโหมดดราม่ารัวๆ ทั้งจากตัวอิจฉาและตัวร้าย แต่อย่าเพิ่งท้อใจไปค่ะทุกคน สุดท้ายรักย่อมเข้าใจในรัก พระเอกก็ตามมาง้อนางเอกได้สำเร็จ ก่อนจะเด็ดชีพคนร้าย คลี่คลายปมค้างใจในความแค้นของสองตระกูล ทำให้ทั้งคู่ได้รักกันแบบไม่ต้องรู้สึกผิดอีกต่อไป ส่วนสุดท้าย เรื่องนี้จะจบดีหรือจบเศร้าก็ต้องตามไปลุ้นกันละค่ะ ใครชอบซีรีส์แนวจำเลยรัก ที่พระเอกยิ่งรังแกนางเอก ยิ่งคลั่งรักนางเอก เลิฟซีนดีงามฉ่ำจุใจสายฟิน ตามไปดูแบบซับไทยกันได้เลย ที่ YOUKU ค่ะ สุดท้ายยายฝากทุกคนให้ช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย